ครับผม ครับอยากลองเพลงแล้ว ลงไปก่อน พ่อแม่พ่อ ทางด้วย ทางไว้ที่ บูชาคู่ครับบูชาคู่ ไม่ครับโอ้ย สอนสอนดูหัวแน่ดูหัวแน่ ดูหัวครับ โอ้ย ขอตัวเนี่ย บทมาดู นี่ นี่ ต่อไปนะภาษาอังกฤษจากทนายเก่งมา ผู้ three four five six อ๋อ เป็นพระองค์สาวน้อยเป็นอะไร ครับเขาบ้านได้แต่เสีย ครับ เขาต้องมาจากสารกัน เออเขามาแบบน้ำ มาในห้องในรายการ เตรียมเตรียมเตรียมบอก ได้ลองให้กูผิดสักไหม
วันนี้จะมาขึ้นทำไมถึงได้มาขึ้นเวทีเป็นแขกรับเชิญพิเศษของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยคุยกัน คุยกันนานนะครับกับโจครับว่ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นเพราะว่าเราก็อยากได้วิชา การขึ้นเวทีการเก็บเวทีอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเก่งคนละเวคนละเส้นทางนะฮะพอเราเข้าวงการบันเทิงจริง ชอบให้คนมีความสุขฮะและชอบคนที่ทำให้คนมีความสุข ก็เลยยินดีขึ้นเวทีฮะวันนี้ก็ดีใจฮะตื่นเต้นด้วย
เคยขึ้นเวทีมาก่อนไหม
เนื้อเนื้อ ขึ้นไปบรรยายประเทศเนี่ยนะครับตอนเป็นพระเนี่ยเคยขึ้นสองสามคณะฮะแต่ก็ไปเทศไปอะไรก็มุกเราดั้งเดิมอยู่แล้วฮะแต่ขึ้นแบบร้องอะไรเงี้ย วันนี้ก็อาจจะต้องเล่นมุกเป็นแบบว่านักร้องรถแห่เพราะนักร้องรถแห่เขาจะดูเนื้อได้
อ๋อ
<laughs> เพราะเราไม่มั่นใจ
เออ
นะต้องขออนุญาตจริงๆวันนี้ต้องดูเนื้อดูอะไรฮะ
แต่ แต่ก่อนนี่ขึ้นแต่ธรรมะทุกวันนี้ขึ้นเวทีใหญ่เงี้ยตื่นไม่มันแปลกไปไหม
มันก็ตื่นเต้นแน่ๆฮะเราก็อาจจะอะไรไม่ถูกแล้วก็จริงๆต้องมาตั้งแต่บ่ายแล้วฮะแต่ว่าวันนี้ ก็ต้องไปลงเสียงเพลงตัวเอง
อืมครับผม
มีเพลงตัวเองแล้วฮะ สมปองเด้อสมปอง
อืม
นะก็เนี่ยตอนตอนไปลงเสียงจำเนื้อได้ตอนนี้ให้นึกเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
อืม
อยากจะได้อะไรก็ให้ได้ไงโดนแค่ตะโกนออกไป ให้สมใจสมปองนี่
ในอนาคตจะมีงานด้านบันเทิงอะไรบ้างครับ
หนังแหมไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่าจะคุยคุยกับ
เอาที่ได้เอาที่ได้ครับ
อ่าสายสายพี่หม่ำฮะบอกก็ได้ฮะจริงๆก็พี่หม่ำแกก็คุยกับพี่ศิลป์อยู่ว่าแหมเรื่องต่อไปก็คงนี่แหละสองทิศนี่แหละอะไรเงี้ยฮะก็นัดคุยแล้วฮะละครเนี่ยยับยับพี่ธงชัยแต่นั้นเป็นพระอยู่
เออฮะ อืม
พี่ธงชัยแกสายปฏิบัติสายเคร่งแกบอกซึกซึกเลยต้องคุยกันซึกเลยต้องคุยกัน ก็ตลกก่อนบ่ายคลายเครียดก็คุย กับพี่ที่เขาแนะนำพี่คิงก่อนบ่ายเขาแนะนำพี่ด็อกเตอร์เป็ดไปแล้ว
ครับ ครับ
ท่านก็ทักตั้งแต่เป็นพระเลยสมปองเหรอ หมายถึงทักกับพี่คิงนะ <coughs> อ้าวก็นัดกันตอนนี้มีนัดกันนะฮะเดี๋ยวเรื่องเวลาแล้วฮะ
งานเพลงอะครับงานเพลงเห็นว่ามี
มีซิทคอม งานเพลงก็เป็นพรุ่งนี้ฮะสี่มกราคมสองพันหกสิบสี่ แปดโมงจนถึงนู่นแหละฮะ สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นออดิชั่นค่ายแม่ปองฮักไหมิวสิก
อืม
รับเข้าอย่างเดียวไม่ไม่ไม่คัดออกฮะคัดเข้าอย่างเดียวแล้วอาทิตย์ต่อไปก็จะคัดครูเพลงคำว่าครูเพลงเนี่ยอาจจะเป็นนักเรียนเพลงก็ได้ประถมแต่งเพลงก็มามัธยมมหาวิทยาลัยประชาชนทั่วไปใครเป็นแต่งเพลงเอาไปค่ายไหนแล้วเขาไม่รับ
อืม อืม ครับ
มาค่ายเราเลยฮะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเกลากันอะไรได้
ปังแน่
ถัดต่อไปก็จะมี คัดเลือกวงดนตรีเพราะเราจะมีรถแห่รถอะไรด้วยเพื่อรองรับนักร้องคือมันจะมีแผนหนึ่งสองสามรองรับเขารับงานต่างๆอะไรต่างๆแล้วก็มีแผนรองรับ
อืม
มีรายการมีที่อบรมสัมมนาที่อาจจะนักร้องไปร้องอะไรเงี้ยแล้วก็อาทิตย์ที่สี่เดือนนี้ทั้งเดือนนะน่าจะวันวันอาทิตย์นะ ก็จะออดิชั่น แดนเซอร์ฮะแดนเซอร์เราก็อยากสร้างงานสร้างอาชีพอะไรเงี้ยแล้ว
ค่ายมวยไม่ทำเหรอครับ ค่ายมวย
อ้าวอย่ามายุนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีนิดนึงแต่ผมไม่ไปเวนั้นนะครับต้องขออภัยถ้ามีความก้าวร้าวแฮ่ก้าวร้าวนะครับมีความก้าวร้าวอะไรต่างๆไม่ต้องคนอื่นนะพี่สาวผมก็ดุเลยว่า
เก้าแล้ว
เด็กดูเยอะอยากให้พูดเพราะๆสุภาพใจดีสร้างแต่ความสุขให้คนแล้วก็ไม่มีแล้วนะที่จะไปแบบก้าวร้าวท้าตีท้าต่อยใครขอโทษพี่ศรีด้วยนะครับยังไงก็พี่ศรีก็เป็นสีสันแหละพี่หนุ่มกรรชัยก็โทรมาด้วยความเป็นห่วงจริงๆท่านไม่อยากให้พูดถึงท่านแล้วท่านจะโดนว่าแต่ว่าขออนุญาตว่าพี่ชายนะก็น่ารักมากเลยฮะ
ครับ
ก็ไปเวแบบสนุกสนานอย่างเดียวฮะใครมาท้าอะไรตอนนี้ไม่แล้วครับ
เดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งอาทิตย์ ทิศสมปอง
ครับ ครับ
แต่ทำเพลง